ยายเฒ่าเมาท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
ซีรีส์โรแมนติกดราม่าย้อนยุค อริรักลิขิตใจ หรือ Fated Hearts กับการพบกันครั้งแรกของหลี่ชิ่นกับเฉินเจ๋อหยวน บอกเล่าเรื่องราวรักระหว่างรบของฟู่อีเซี่ยว นักธนูสาวชุดแดง ที่ต้องหนีการไล่ล่าจากองค์กรลึกลับไม่ทราบฝ่าย หลังยิงธนูโดนองค์ชายใหญ่เฟิงสุยเกอ แม่ทัพฝ่ายศัตรูพระเอกของเรื่องนะคะ นางก็หนีตายเอาชีวิตรอดจนตกหน้าผาความจำเสื่อม เคราะห์ซ้ำกรรมซัดต้องมาเผชิญหน้าศัตรูตัวฉกาจอย่างพระเอกโดยบังเอิญอีกค่ะ พระเอกของเราจึงฉวยโอกาสนี้ยื่นข้อเสนอให้นางเป็นพันธมิตร หาตัวจำบงการที่อยู่เบื้องหลังที่หวังสร้างสงครามระหว่างสองแคว้น โดยใช้นางเป็นเหยื่อล่อซะเลย พระนางการละครจึงบังเกิดจัดฉากแกงหม้อใหญ่ให้พระเอกรับนางเอกเข้าจวนเป็นอนุ ไม่ช้าไม่นาน พระเอกของเราก็อินกับบทบาทค่ะ หลงรักนางเอกเขาจริงๆ ฝ่ายนางเอกก็ไม่ยอมแพ้ in love หนักมากค่ะ ก็ต้องมาลุ้นกันว่าหลังกระชากหน้ากากตัวร้ายสำเร็จ พระนางของเราจากคู่อริจะกลายเป็นคู่รักได้อย่างไร ใครสนใจเรื่องนี้ ปักหมุดรอกันได้ที่ iQIYI จำนวน สามสิบแปด ตอนจบค่ะ สุดท้าย ยายฝากทุกคนช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งสำหรับข่าวสารซีรีส์ใหม่ๆด้วยค่ะ บ๊ายบาย